ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
มา
สวัสดีครับ
พี่ปุ๊กโอเคนะคะโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจาพัชระครับ
ผมเฟิร์สฉลองรัตน์นะครับ
เป็นไงวันนี้ได้มาร่วมงานแพรวทอ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆใช่
ใช่ครับผม
แล้วก็ดีใจมากๆที่แฟนคลับเนี่ยมาให้กำลังใจกันเยอะมากเลยครับ
ครับผม
อ่ะแล้วได้ข่าวว่าเมื่อวานนี้ไปดูโปรเจกต์ของแฟนๆเป็นยังไงบ้าง
อืก็ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราไม่นึกเนาะว่าจะมีคนมารอเราแบบว่ามารอเก็บโปรเจกต์ไปพร้อมๆกับเราเยอะขนาดนี้ครับก็จริงๆรู้สึกขอบคุณเนาะขอบคุณทุกๆทุกๆกำลังใจเลยทุกๆกำลังใจที่เขาแบบว่าตั้งใจส่งมาให้เราครับก็ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างออกอีเวนต์ครั้งที่สอง
โอ้โห นี่
ความตื่นเต้นยังไม่หายเลยอะ <laughs> ครับ
ยังไม่หายเลยใช่ครับ รู้สึกขาสั่นมากตอนที่ขึ้นไป
ใช่
แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดี เพราะว่าทุกคนก็ช่วยกันร้องช่วยกันทำให้งานนี้มันสนุกสำหรับเรามากๆเลยครับ
อืมครับ
แล้วเราเตรียมตัวซ้อมมายังไงสำหรับงานวันนี้
โหเราก็ซ้อมกันเยอะมากเลยเนาะซึ่งก่อนมาเนี่ยเราก็ซ้อมกันมาอีกตั้งหลายรอบมาก
ใช่ ใช่ครับก็จริงๆเรามีเหมือนกับว่าไปซ้อมร้องเพลงกันเนาะแบบว่าอย่างน้อยเราแบบร้องให้มันแม่นเนาะให้มันแบบไม่เพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ใช่ครับ
ทำเต็มที่เนาะก่อนเมื่อกี้ก่อนออกมาก็มีแบบมีฮัมๆแบบว่านิดๆห่น่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเพิ่มความพร้อม
อา ใช่ครับ
แล้วเราเลือกเพลงจากอะไร
อื
อ
ความรู้สึกหรือ
ม
ืม
อะไร
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าคือ ช่วงเนี้ยเราเจอด้อมจิ๋วเนาะแฟนคลับของเราก็ชื่อว่าด้อมจิ๋วครับผมก็เราไม่ได้เจอพวกเขานานเนาะเราก็คิดถึงเขาเราก็เลยเหมือนกับว่า
ไม่รู้ว่าเขาคิดถึงหรือเปล่า
เอ้ย เออใช่เราก็เลยแบบอ่ะงั้นลองเลือกเพลงคิดแต่ไม่ถึงดูครับมันก็
ใช่ครับ
ดูแบบเฮ้ยมันดูเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้ที่เราแบบว่ามีความรู้สึกให้กับด้อมจิ๋วครับผม
ใช่ครับ
แล้วเร็วๆนี้จะได้เห็นผลงานอะไรจากจาเฟิร์สบ้างคะ
<laughs> เอาก่อนเลย
<laughs> อ่ะคุณบอกก่อนว่าไงครับ
ก่อนอื่นเลยก็เรื่องช่วงเดือนเมษาเนาะเราจะมีกิจกรรมเป็น
อืม
fansign ให้แฟนๆทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าแฟนๆที่ได้รับการ์ดเขาเรียกว่าการ์ดเนี่ยมาเจอเราแล้วก็แบบเขาเรียกว่ามาทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่ ครับผมแล้วก็อีกอันนึงครับผมก็คือเราสองคนนะครับจะมีโปรเจกต์ร่วมกันนะครับผมเอาเป็นว่าเร็วๆนี้น่าจะมีข่าวดีแล้วก็มีการประกาศเนาะอย่างเป็นทางการครับผม
ใช่ครับ
อะค่ะสุดท้ายให้จาเฟิร์สฝากความคิดถึงถึงแฟนๆหน่อยค่ะที่ไม่มาร่วมงานวันนี้ไม่ได้
ครับก็ฝากไปในเพลงแล้วเนาะว่าคิดแต่ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า
แต่ไม่ <laughs> ครับ
ถ้าเราอยากรู้ว่าถึงหรือเปล่าก็ยังไงก็มีโอกาสก็มาเจอกันเยอะๆนะครับ
ครับผมก็ครับก็ฝากให้แฟนๆทุกๆคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายเนาะช่วงนี้ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แบบเรียกว่าดูแลกันดีๆครับผมก็ใส่แมสนะครับล้างมือกันบ่อยๆครับผมก็ รักษาสุขภาพกันด้วยครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตค่ะ พี่ปุ๊กพี่ปุ๊กเก็บค่ะ
พูดนี่ก็เสร็จ